ฮัลโหล สวัสดีจ้า น้องเป็ดมาแล้ววันนี้ น้องเป็ดก็อยู่กับ สล็อตภูติจิ๋วกับทุน หกศูนย์หกจุดหกศูนย์ นั่นเอง เออ ก็คือความจริงไม่ได้ตั้งใจมา หกศูนย์หกจุดหกศูนย์ อะไรด้วยนะ มันไม่ใช่เคล็ดอะไรนะคุณผู้ชม ก็มันเหลือมาจากการเล่นเกมอื่นนั่นเอง มาวันนี้กับเกมภูติจิ๋วนะ ทุนน้อยนะวันนี้ ก็สำหรับทางเข้าเล่นน้องเป็ดก็ปักไว้ที่คอมเมนต์แรกเด้อคุณผู้ชม มา เรามาประเดิมด้วย auto กัน Y โอ้ Y สามตัวไม่เข้า มาวันนี้ อืม โอ้ แบบไหนนี่คุณผู้ชม เออ ก็เคล็ดลับการเล่นเกมนี้นะ ถ้าให้น้องเป็ดแนะนำนะคุณผู้ชม น้องเป็ดว่า มันต้อง เบ็ดไม่สูงเกิน แบบทุนพันหนึ่งนี่ไปเบ็ดแบบ สี่สิบบาทอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเข้านะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องใช้เวลานะ มันจะไม่สามารถแบบจบเกมได้ภายใน สามนาที ห้านาทีเหมือนเกมอื่นๆเนาะ อันนี้ก็จากประสบการณ์ที่เล่นมานะ เพราะว่าไอตัว scatter มันก็ไม่ได้ออกง่ายเนาะ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงโอเค ใครที่อยากเล่นก็ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แรกเด้อ Leprechaun Riches โอ้ ชื่อเกมก็อ่านยากๆนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะโอ้ แต่ตอนนี้ว่าวรัวๆเลย ทุนน้อยนะวันนี้ เอ โอ้โห ขอ เอ เอ้ย เอ แถวสาม โอ้โห ถ้าได้ เอ แถวสามมานะ ยกแผงเลย หืม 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 สิบ มารัวๆเอออุ้ยวายเยอะวายห้าตัววายเยอะ โอ้ โอ้เพื่อนๆวายเยอะแต่มันไม่เข้านะ เอ้ยขาด scatter ตัวเดียวขาด scatter ตัวเดียวมาดิ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้เอาดิเออ โอ้โหมาแล้ว free spin สิบห้าครั้งคุณผู้ชม scatter เข้าแล้วนะ มาเลยเจ้าผู้จิ๋วมาเลย โอเค combo มารัวๆคูณสามแล้ว คูณ มันแตกเยอะนะคุณผู้ชมไอ้ scatter เกมเนี้ย มาอีกดีวายมาแล้ว เออไป อือหือ โบนัสมารอบนี้ขอให้ถึงพัน โอ้ยเอเยอะ โอ้โหสามร้อย โอ้มา big win สี่ร้อยสี่สิบห้าโอเคถึงพันแล้วคุณผู้ชม โอ้ยเหลืออีกตั้งเจ็ดรอบนะกับคูณสิบเอ็ดคูณยี่สิบต้องถึงแหละ เคมา A แถวสามต้องมา A แถวเออให้มันได้อย่างนี้ เบียร์ เฮ้ยเอาอ่ะคุณผู้ชม มา มา มารอบนี้มา super mega win พันสามร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห โหเหลืออีกห้ารอบ ถ้ามาอีกนะจบเกมได้เลยคุณผู้ชม อีกนิด โอเคคูณสิบเจ็ดคูณยี่สิบคูณยี่สิบถึงไหมถึงไหมคูณยี่สิบ เอมาอีกโอ้อีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะ คูณยี่สิบแล้วโอ้โหขนมปังมาอีกโอ้โหจัดมาอีกห้าร้อยโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โหจบเกมได้เลยคุณผู้ชม พอ ซุปเปอร์มาอีก สองพัน นะ อย่าลืมว่าทุนเราแค่หกร้อยนี่กำไร สี่พัน แล้วคุณผู้ชม น้องเป็ดว่า พอมันไว้ที่ตรงนี้ดีกว่านะ โอเคพอสี่หนึ่งสี่หนึ่ง น้องเป็ดขอพอไว้ที่ที่แค่นี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องเป็ดด้วยนะสำหรับวันนี้ไป